ศึกษาจากความทุกข์ เจ็บปวดอยู่ใน ความทุกข์ในวัฏสงสารตลอดเวลา ความคิดมันค่อยๆหันกลับ ว่าอย่างนี้ไม่ไหว แล้วมันก็จะค่อยๆเห็นว่าไอ้ความทุกข์เนี่ย มันมาจากไอ้ความยึดถือเป็นตัว เป็นของตนเป็นตัวตนนี่ เพราะมันนานพอมันจึงเกิดความคิดนึกขึ้นมารำไรหรือรางๆว่าความทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากไอ้ความยึดถือว่าตัวตน แล้วมันก็มาตรงกับที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสสอนไว้ว่า ความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์เป็นทุกข์ เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นแล้วก็เป็นทุกข์ นี่สัตว์ที่มันเจ็บปวดอยู่เมื่อมันนานเข้านานเข้า คือมันมีความทุกข์เหมือนกับตกนรกสัก500 ครั้งนี่ มันมีความทุกข์เหมือนกับตกนรกสัก500 ครั้งนี่มันจะไม่ฉลาดกันบ้างเลย งั้นสัตว์ในกองทุกข์เนี่ยมันเริ่มระอาต่อความทุกข์มันเริ่มมองไปในทาง ตรงกันข้ามหรือมองไปในทางกลับกัน เนี่ยค่อยค่อยค่อย เฉลียวใจขึ้นมาได้ค่อยๆระลึกนึกเฉลียวใจขึ้นมาได้ ในความโง่ของตนเองในกิเลสของตนเองในความยึดถือของตนเอง เนี่ยมันเริ่มมีนิสัยที่ จะไปฝ่าย ออกจากทุกข์นะ ทีนี้ถ้ามันมาถึงขนาดนี้นะมันเอื้อมระอาต่อความทุกข์เจ็บปวดต่อความทุกข์ขนาดนี้แล้วมันสนใจที่จะฟัง เรื่องดับทุกข์ สัตว์ชนิดนี้ จะเข้าไปหา สัตบุรุษ จะเข้าไปหาผู้รู้ เพื่อจะฟังธรรมจากผู้รู้แล้วก็รู้ว่าความทุกข์เป็นอย่างไรเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไร เขาจึงเข้าไปหาพระพุทธเจ้าว่างไปหาสาวกของพระพุทธเจ้าว่างหาสัตบุรุษอื่นๆบ้างแล้วเขาก็ได้ยินได้ฟังเรื่อง จตุราริยสัจ เขาก็เข้าใจได้ง่ายเพราะเขามีความทุกข์มาเต็มเต็มเปี่ยมแล้ว ไม่เหมือนกับสัตว์ที่ไม่มีความทุกข์เลย ฟังเรื่องจตุราริยสัจไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวนี้เอากันเดี๋ยวนี้ ไอ้คนหนุ่มคนสาวที่มันฟังเรื่องอริยสัจไม่รู้เรื่องเพราะมันหลงอยู่ในกองทุกข์ มันยังไม่ถูกกัดถูกทรมานมากพอ แต่ถ้าใครมันถูกกัดถูกทรมานมากพอแล้วมันจะฟังเข้าใจจะฟังเรื่อง จตุราริยสัจเข้าใจและอยากจะฟังด้วยแล้วฟังรู้เรื่องด้วย ดังนั้นถ้าเราถามขึ้นมาว่าทำไมคนบางคนมันฟังธรรมไม่รู้เรื่อง ไม่ชอบ แล้วทำไมบางคนมันฟังธรรมะแล้วรู้เรื่องแล้วมันชอบเพราะมันต่างกันอย่างนี้ ไอ้คนหนึ่งมันเข็ดฟันมาแล้วกับความทุกข์ มันฟังรู้เรื่องง่าย ไอ้คนหนึ่งมันยังโง่เต็มที่ ในเรื่องความทุกข์มันฟังไม่รู้เรื่อง ไอ้ครั้งพุทธกาลนะมันรู้เรื่องได้ง่ายแหละเพราะว่าเขา ไม่มีสิ่งหลอกลวงมากเหมือนเดี๋ยวนี้ ยุคปัจจุบันนี้มีสิ่งหลอกลวงให้หลงอยู่ในกองทุกข์มากเขาฟังเรื่องความทุกข์ไม่รู้เรื่อง แต่ครั้งพุทธกาลมันไม่มีสุขสนุกสนานอะไรอร่อยที่ล่อลวงมากเหมือนเดี๋ยวนี้เพราะเขาจึงฟังได้ง่ายเขาจึงมีโอกาสฟังง่ายและรู้เรื่องง่าย เดี๋ยวนี้มันมีแต่สิ่งที่หลอกให้ หลงไหลในกองทุกข์แปลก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 ออกไปไม่มีที่สิ้นสุด หมายความว่าเหยื่อของความทุกข์มันมีมากแปลกออกไปไม่มีที่สิ้นสุด คนสมัยนี้จึงยากที่จะฟังเรื่องความดับทุกข์เข้าใจ ธรรมะจึงยังเป็นหมันอยู่สำหรับคนสมัยนี้ซึ่งมีของหลอกลวงมากเกินไป ไปดูในเมืองกรุงในที่ไหนก็ตามของที่มันหนาแน่นเต็มไปหมด มันล้วนแต่เป็นของหลอกลวงให้โง่ให้หลงในกองทุกข์ทั้งนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวนี้แม้แต่ที่วัดน่ะมันก็เป็นที่หลอกลวงให้หลงอยู่ในกองทุกข์ไปซะอีก มันไม่ใช่แต่ที่บ้านหรือที่ตลาดแล้วนะ เนี่ยดูดีว่าทำไมคนสมัยนี้จึงยากที่จะมองเห็นความทุกข์และเบื่อ เพราะมันมีของมาหลอกมายั่วมาสับเปลี่ยนเปลี่ยนกันไว้เรื่อยเปลี่ยนหน้ากันไว้เรื่อย ให้หลงในเหยื่อของความทุกข์จนตายก็ไม่จบ ช่วยกันสักหน่อยอย่าให้เด็กๆมันหลงนักอย่าเอาของหลอกเด็กๆมาหลอกเด็กนัก ให้เด็กๆเขา รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นของหลอก อาตมาก็เคยพูด ทางวิทยุได้ซ้ำไปว่า พ่อแม่แหละทำให้เด็กมันโง่ หลงในของที่ ยั่วให้หลง ถ้าว่าพ่อแม่ พาเด็ก ลูกหลานไปที่ร้านขายเครื่องเล่นของสวยงาม แล้วบอกลูกหลานว่าไอ้ของเหล่านี้มันมีไว้สำหรับให้เราโง่ ไปที่ร้านที่ขายของกินอร่อยอร่อยมากมายแพงด้วยแล้วก็ไปบอกลูกหลานของเหล่านี้มันมีไว้สำหรับทำให้เราโง่ ถ้ามีพ่อแม่ทำอย่างนี้บ้างแล้วก็เด็กๆจะไม่โง่เกินไป ไม่หลงในของสวยงามอร่อยมากเกินไป ให้เขาคิดดูดิมันก็อย่างนั้นเองแหละอร่อยเท่าไรสวยเท่าไรมันก็อย่างนั้นเองแล้วก็เสียสตางค์ด้วย แล้วก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้น เนี่ยเด็กๆก็จะหลง ในสิ่งหลอกลวงนั้นน้อยเข้า เด็กๆเหล่านั้นก็จะเหมาะที่จะฟังธรรมะรู้เรื่องมากขึ้น เดี๋ยวนี้มันมีแต่ลึกลงไปลึกลงไปในความโง่ในความหลง จนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นพ่อบ้านแม่เรือนแล้วก็ยังหลงแต่งเนื้อแต่งตัวหลงอร่อยอร่อยหลงชนิดที่ เขาหลงกันนั่นแหละ เนี่ยธรรมะจึงต้องเป็นหมันอยู่ ธรรมะจึงเข้ามาช่วยไม่ได้ เนี่ยพวกเรารู้กันว่าธรรมะกำลังเป็นหมันอยู่เพราะว่าเราชอบกันแต่เรื่องของหลอก เดี๋ยวนี้ มาตอนที่สามเนี่ยจิตมันเริ่ม เข้าใจชีวิตเข้าใจความทุกข์เข้าใจความหลอกลวง หรือสิ่งหลอกลวงในชีวิตในโลกนี้มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ได้ยินได้ฟังมากขึ้นเพราะว่าเขามีความทุกข์ เขาจะไปถามผู้รู้ว่านี่ทำไมจึงทุกข์ นี่เขาก็ไปหาพระพุทธเจ้าไปหาสาวกของพระพุทธเจ้าไปหาสัตบุรุษ ท่านเหล่านั้นก็สอนเขาว่ามันเป็นอย่างนั้นความทุกข์เป็นอย่างนั้นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนั้น จนเขาเข้าใจนะคนเขาเข้าใจโอ้นี่มันมีนี่ ผู้ที่ดับทุกข์ได้มันมีนี่ ผู้ที่ค้นพบเรื่องความดับทุกข์ได้ก็มีนี่ ผู้ปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ได้ก็มีนี่ธรรมะที่ดับทุกข์ได้ก็มีนี่โอ้จิตนี่มารู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันเดี๋ยวนี้เอง นี่จิตที่ตอนที่สามนี่มันมารู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันได้รับคำสั่งสอนเรื่องศีลสมาธิปัญญา เรื่องอัฏฐังคิกมรรคมันก็ปฏิบัติสิ ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญารู้ว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นไปได้อย่างนี้ พิจารณาอยู่ปฏิบัติอยู่ ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาอยู่มันก็เกิด วิชชา ก่อนนี้มีแต่อวิชชาก่อนหน้านี้มีแต่อวิชชาไม่มีความรู้ เดี๋ยวนี้มาปฏิบัติอย่างนี้มันก็เกิดวิชชาตรงกันข้ามคือความรู้ เห็นว่าโอ้ยเหล่านี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มมีหลายญาณมีญาณอยู่หลายญาณเรียกว่า ธรรมัตถิติญาณธรรมัตถิติญาณกลุ่มธรรมัตถิติญาณ ญาณเห็นอนิจจังญาณเห็นทุกขังญาณเห็นอนัตตาญาณเห็นสุญญตา ญาณเห็นตถาตาญาณเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นหลายญาณ เรียกว่า ธรรมัตถิติญาณ ญาณเห็น อาการตั้งอยู่ตามธรรมดาของธรรมทั้งปวงนี่ คือเราเห็นพระไตรลักษณ์กันแล้วกันเรียกง่ายๆเห็นพระไตรลักษณ์ จิตนี้เริ่มเห็นพระไตรลักษณ์เริ่มลืมตาเริ่มหายโง่ เห็นพระไตรลักษณ์ เขาก็ เริ่ม เกลียดกิเลสนะ เริ่มเห็นโทษของกิเลสเริ่มเห็นโทษของตัวตน เริ่มเห็นโทษของการเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารอย่างที่กล่าวมาแล้ว ทีนี้มันก็จะเลื่อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งถึงนิพพานญาณ ญาณที่เป็นไปเพื่อนิพพาน เช่นญาณนิพพิทาญาณทำให้เบื่อหน่ายในโลกในสังขาร แล้วก็อยากจะ พ้นเป็นมุจจิตุกรรมยตาญาณเป็น กระทั่งญาณวิมุตติญาณ ญาณที่ปล่อยวางในสิ่งที่เคยยึดถือมีอยู่หลายหลายญาณก็เรียกว่ากลุ่มนิพพานญาณ จิตเข้ามาสู่กลุ่มของนิพพานญาณ จิตมีนิพพานญาณ คือญาณที่เป็นไปเพื่อนิพพาน นั่นแหละให้ถึงนิพพาน มันก็เปลี่ยนแล้วนี่ตอนที่สามจิตมันเปลี่ยนมาขนาดนี้แล้ว มันก็บรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามเป็นสลับเป็นขั้นตอนไป เบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นเป็นพระโสดาบันบ้างเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นเป็นพระสกิทาคามีบ้าง เบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นเป็น อนาคามีบ้างเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์บ้าง เดี๋ยวนี้จิตมาเป็น จิตที่ ไม่มีกิเลส ทีแรกมันก็ไม่มีกิเลสแต่มันอยู่ในสภาพที่กิเลสเกิดได้ เดี๋ยวนี้มาไม่มีกิเลสและอยู่ในสภาพที่กิเลสเกิดไม่ได้อีกต่อไป นั้นความบริสุทธิ์ของจิตในขั้นต้นไม่เหมือนกับความบริสุทธิ์ของจิตในขั้นปลาย เมื่อเป็นจิตประภัสสรมันบริสุทธิ์ชนิดที่กิเลสเกิดได้ มันบริสุทธิ์เพราะไม่มีกิเลสเกิดเพราะยังไม่มีกิเลสเกิดถ้ากิเลสเกิดมันก็ไม่บริสุทธิ์ นั่นบริสุทธิ์จิตล้วนๆจิตทีแรกนั่นบริสุทธิ์ชนิดที่กิเลสยังเกิดได้ ขึ้นมาถึงตอนที่สามนี่จิตมันบริสุทธิ์ชนิดที่ว่าจิตถูกอบรม ถูกทำภาวนาเป็นจิตตภาวนานี่จนกระทั่งว่าจิตนี้กิเลสเกิดไม่ได้ อีกต่อไป ดังนั้นความบริสุทธิ์ของจิตใน ระดับนี้มันจึงต่างกันกับไอ้บริสุทธิ์ตอนแรกนู้น ซึ่งตอนแรกนู้นแม่บริสุทธิ์อยู่แต่กิเลสยังเกิดได้ เดี๋ยวนี้บริสุทธิ์แล้วกิเลสเกิดไม่ได้อีกต่อไป มันเลยบริสุทธิ์ตลอดกาลไปข้างหน้านี่เรียกว่าจิตมันรู้ถึงวิสังขาร จิตรู้ถึงวิสังขารคือรู้ถึงสภาพที่อะไรจะปรุงแต่งจิตไม่ได้อีกต่อไป ดังนั้นจิตจึงเกิดกิเลสและเกิดทุกข์ไม่ได้อีกต่อไป ถ้าจะเรียกว่าประภัสสรก็ได้อีกทีหนึ่งแต่ประภัสสรคนละชนิด ประภัสสรชั้นแรกนั้นมันกลับไม่ประภัสสรได้เพราะกิเลสเกิดได้แต่เดี๋ยวนี้ประภัสสรตลอดกาล กิเลสเกิดไม่ได้ มีอาการประภัสสรเหมือนกันแต่ต่างกัน